ถูกค่ะ ไม่เสร็จไม่ลงแล้วนะคะ
ชนแก้วค่ะ
กินดีกินดีต้องลงสวยๆ
คนมอง คนโลกขาลูกชิ้นมองนะ คนมองนะ พันล่ามาสิพาไปโรงพยาบาลสวนดอกหน่อยเร็ว น่ะคนมองน่ะ แอร์เขาเหรอ เรื่องอะไรคนวะ มอไซค์มอง ดูกัน
ไม่ไปหรอก
อะไร